โย เอ้ยโยแม่แม่แม่
เดี๋ยวนะ
เอาใช้มือฝาแฮนด์บอล เป่างะเป่าปี๊ดใบแดง
โอ้
กรรมการจะเล่นด้วยอ๋อ
เอออ้าวดูไป
กรรมการ
No
No.
แฮนด์บอล
ชู
อ๋อ
ดู
One two three
เหนื่อยยังเหนื่อยยัง เหนื่อยยังเหนื่อยออกยัง นั่นไหน
นี่แน่ ส่งให้กรรมการเลย
สมมติว่าคุณตาเป็นทีมนักฟุตบอล
ได้ครับ
นี่คุณตาเป็นทีมนักฟุตบอลแล้ว
ได้ครับเอาเอาถูแล้วมดกัดนั่นแน่
การสอนที่สาม
นั่นแหละ
มดกัดมดกัดนี่แน่
อ้อ
นี่ทำอย่างนี้นี่ ตอนที่ไปถ่ายรูปมันขึ้นอย่างเงี้ย
ช้อนก้นก้นลูกหน่อย
เออให้มันขึ้นโด่งๆไง
โอ
นี่แน่
้
เกือบจะเข้าหน้าตัวเองได้มง เกือบจะได้มงลูกบอลแล้ว
พลังสายฟ้า เอาไหม
อืม
กลินเบอร์ซีสายฟ้า
โอ้ นี่
<laughs>
เตะยังไม่โดนเลย
สายฟ้า สายฟ้า
โอ
นี่
้
ยังไม่แรงเท่าพี่ไนท์เลยเนาะ อ้าวเว้ยมาเตะ
นี่แน่
เฮ้ยเตะไหม
ลูกลูกนี้แรงแล้ว
ไป
เออ
นี่
ไป
นี่
<laughs>
นี่แน่
โอ
โอ้โห้ขึ้นแล้ว
ช้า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 เหยียบเหยียบเหยียบ
จับมันอย่างนี้
นี่แน่ ใช้เสียงขู่มันด้วยเหรอ